เองนะ ทุกวันนี้ปลูกกันเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์สีขาวนะครับหมายถึงว่าเนื้อเขาสีขาวแล้วก็เม็ดเม็ดที่เป็นดำๆอ่ะน้อยมากนะครับ อร่อยจริงๆเชียว นะครับก็เป็น แก้วมังกรนะครับซึ่ง ตอนนี้เป็นดะ ตอนนี้นะครับแก้วมังกรเนี่ยถือว่าเป็น รายได้พิเศษนะครับรายได้หลักพิเศษเลยนะครับเพราะว่า มีชาวบ้านที่ว่าดูคลิปบ้างอะไรบ้างนะครับหรือว่าทราบแล้วก็แวะมาซื้อกันเพราะว่าที่นี่เขาปลอดสารพิษนะครับ แล้วเขาขายกันกันเองอะนะ ทุกวันนี้ปลูกกันเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์สีขาวนะครับหมายถึงว่าเนื้อเขาสีขาวแล้วก็เม็ดเม็ดที่เป็นดำๆอ่ะน้อยมากนะครับ อร่อยจริงๆเชียว นะครับ แก้วมังกรนะครับ รอบนี้ส่งมานะครับก็ประมาณสักยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าลูกนะครับ อ่ะมีมดมาตามด้วยนะมีมดไต่มาด้วยเนี่ยไหมฮะ มันหอมมันสดนะครับ นะครับก็ทยอยรับประทานกันได้นะครับเป็นอาทิตย์แหละ นะเราไปทำบุญถวายพระนะฝาก แม่ฝากญาตินะครับในกรุงเทพฝากเพื่อนบ้านก็ได้นะครับ เนี่ย เรียกว่าภูมิปัญญาภูมิปัญญาไทยนะแล้วก็ ประโยชน์ในพื้นที่ในที่ดินนะครับ เนี่ยปลูกพืชผักผลไม้ก็มารับประทานได้เกิดประโยชน์ นะครับเกิดประโยชน์มีประโยชน์ทั้งปีทั้งปีเลยนะครับ แก้วมังกรพันธุ์ สีขาว หอมหวานชื่นใจนะครับ นะครับปอกใหม่ๆนะครับกินในออกกรอบๆนิดนึงด้วยนะ อร่อยจริงๆนะครับแล้วก็เขาว่า เอ่อเป็นผลไม้ที่สาวๆชอบรับประทานกันนะครับ